ทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมา add ทุกคนเข้า clan นะครับ แต่มัน add ไม่ได้นะครับ คือมัน ขึ้นว่า error นะทุกคนก็ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มันขึ้น error นะทุกคน ก็เดี๋ยว add นั้นมาแล้วกันนะครับแชทมานะครับ หรือมันต้องอยู่เซิร์ฟเดียวกันป่ะทุกคนใช่ป่ะ ผมคิดว่าน่าจะต้องอยู่เซิร์ฟเดียวกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวเป็นว่า ทักแชทผมมานะครับ ชื่อนี้นะฮะทุกคนชื่อนี้ เอ้ย แล้วหลังจากนี้ผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่องนะ ไม่ต้องแปลกใจผมสัตว์วาดมากับมือเลยนะ ก็โอเคนะครับผมก็ใครที่อยากเข้า add มานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้า add เสร็จเนี่ยผมจะรีเซิร์ฟลิงก์นะครับผมก็หมดเขตวันนี้นะครับ เวลา สัก4 ทุ่มก็ได้นะครับ ทุกคนก็ ไม่ก็5 ทุ่มอ่ะนะครับถ้าผมง่วงก็นั่นแหละหมดเขตนะครับ ก็เพราะว่าผมก็จะรีเซิร์ฟวีนะครับ เดี๋ยวมันจะรบกวนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลิงก์วีเซิร์ฟเพื่อนผมนะครับ ก็ถ้าใครอยากเข้า add ชื่อนี้มานะครับผมเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ โอเค ก็บ๊ายบายนะครับไปแล้วมัน add ไม่ได้มันขึ้น error นะทุกคน